วันนี้นะคะ นกจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Mars กันนะคะ Mars เนี่ยก็คือแอนิเมชันของเรา การ move การเคลื่อนไหวของเรา Mars อยู่ที่ไหนนะคะ มันบ่งบอกว่าตรงนั้นแหละ เราพร้อมที่จะเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในจุดเสี่ยง คุณพร้อมที่จะ step ออกมาเป็นที่หนึ่ง คุณกล้าที่จะออกมาต่อสู้เพื่ออะไรบางอย่าง ความกล้าของคุณนั่นแหละค่ะ คือ Mars มานะคะ เปรียบเสมือน physical body ของเรา ร่างกายของคุณเนี่ย โครงสร้างของคุณเนี่ย ออกมาเป็นแบบไหน และมานะคะยัง represent sexual romantic style สไตล์บนเตียงของคุณด้วย มันเป็นความรักโรแมนติก แต่ไม่ใช่เหมือนกับ Venus หรือว่า Plutonic นะคะ มาเนี่ยมันคือ energy แห่งการขับเคลื่อนไปข้างหน้า คุณใช้ร่างกายของคุณยังไงบ้าง เวลาที่คุณโกรธเนี่ย คุณแสดงอะไรมันออกมา คุณจะต่อสู้ยังไง เวลาที่คุณเจอคู่ต่อสู้ มันคือศิลปะการต่อสู้ของคุณ มายังบอกแม้กระทั่งการเดินของคุณเป็นยังไง การนั่งของคุณเป็นยังไง การพูดของคุณเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เวลาที่คุณออกจากบ้านเนี่ย คุณ show up ยังไงให้กับโลก และเราก็สามารถคาดเดามาของคนคนหนึ่งได้นะคะ ด้วยการพูด การจา การนั่ง การยืน การเดิน เวลาที่คนคนหนึ่งแก้ปัญหาชีวิตเขาเนี่ย เขาหาทางออกกับปัญหานั้นยังไง นั่นก็คือ Mars ของเขา ความกล้าของคุณจะอยู่ตรงนี้ ความแข็งแกร่งของคุณจะอยู่ตรงนี้ ความสามารถในการทำอะไรสักอย่าง passion ของคุณ เวลาที่คุณออกไปเดินที่มืดๆเปลี่ยวๆนะคะ แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีโจรมาปล้นคุณ แล้วคุณก็เริ่มคิดละว่าคุณจะเอาชีวิตรอดออกมายังไง นี่แหละค่ะ Mars ของคุณได้ถูกกระตุ้นมันออกมา เวลาที่คุณโดนมัดมือมัดเท้าขังอยู่ในห้องเนี่ย แล้วคุณอยากที่จะเอาตัวรอดออกมา คุณคิดหาทางออกมา นั่นแหละค่ะ Mars ของคุณกำลังจะทำงาน Mars ของคุณบอกว่าคุณจะเอาชีวิตรอดบนโลกใบนี้ได้ยังไง How do you survive? Mars ของคุณจะบอกว่าคุณมีความทะเยอทะยานมากแค่ไหน เวลาที่คุณอยากจะได้อะไรสักอย่างเนี่ย คุณ action กับมันยังไง เวลาคุณเจอของที่คุณรักเนี่ย คุณทำยังไงกับมัน เวลาที่คุณเจอคนที่ถูกสเปคเนี่ย คุณ action ยังไง นี่แหละค่ะ Mars Sign และบ้านของคุณเนี่ยจะบ่งบอกว่าคุณเป็นผู้แพ้ที่ดี หรือเป็นผู้ชนะชวนตี คุณโอเคไหมที่จะเป็นผู้แพ้ หรือว่าคุณจะเอาชนะมันให้ได้มันสะใจ นี่คือ Mars ของคุณ Mars ของคุณไปตก sign ไหนนะคะ นั่นก็แสดงว่าคุณสามารถยอมตายเพื่อสิ่งนี้ คุณสามารถยอมตายเพื่อต่อสู้เพื่อที่จะปกป้องสิ่งนี้ สมมุติถ้า Mars คุณไปอยู่ที่ Cancer นะคะ คุณสามารถยอมตายเพื่อปกป้องครอบครัวของคุณได้ คุณทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุข และ Mars นะคะยังบ่งบอกถึงความก้าวร้าวของเราด้วย คนเราเนี่ยมันจะมีอยู่สองด้าน ด้านที่มันก้าวร้าวเนี่ยมาจะบ่งบอกว่าเราก้าวร้าวแบบไหน รวมไปถึงเวลาที่คุณจะตัดใครออกจากชีวิตนะคะ คุณตัดเขายังไง คุณบล็อกเขาไปเลย หรือว่าค่อยๆเมิร์หายไป หรือว่าเรียกมาคุยให้เข้าใจแก้ไขปัญหา วันนี้เนี่ยคุณกล้าหาญที่จะออกคำสั่งอะไรบางอย่างหรือเปล่า คุณรู้สึกยังไงกับการออกคำสั่งใครสักคน คุณเป็น leader ในโลกใบนี้ยังไง คุณรับบทเป็น leader ในชีวิตของคุณยังไง นี่ก็คือ Mars